ท่านผู้ชมฮะก็ ในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิเขาโพสต์นะครับว่า9 ธันวาคมก็คือวันนี้ 9:30 น.คุณสนธิและอาจารย์ปานเทพ จะไปยื่นหนังสือกล่าวหารัฐบาลเรื่องเกี่ยวกับ MOU44 ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะฮะ จะไปยื่นหนังสือเกี่ยวกับ MOU44 ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ อันนี้ภาพสดตอนนี้เหรอฮะ ที่กพ.นะฮะ
อยู่ตรงข้ามทำเนียบนะฮะ
ใช่ เดินข้ามถนนมานิดเดียว เกี่ยวกับเรื่องของ MOU44 นะครับ นี่ ในขณะที่รองนายกภูมิธรรมก็พูดถึงกรณีนี้นะครับว่าจะเตรียมที่กลุ่มนี้จะเตรียมยื่นหนังสือถึงนายกให้ยกเลิก MOU44 ก็คุณภูมิธรรมบอกเป็นเรื่องปกติ ความเห็นต่างได้ก็สามารถเสนอความเห็นเข้ามาได้รัฐบาลก็พร้อมรับฟังแต่ยืนยันว่า MOU44 ยังไม่ไปถึงไหนคณะกรรมการชุดเดิมหมดอายุลงไปแล้วอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะตั้งคณะกรรมการ
ของกระบวนการต่างๆเป็นไปตาม ควรนะครับก็ ถือว่าเป็นกระบวนการที่
ในลักษณะไหน
ทำกับทุกฝ่าย
มีองค์ประกอบยังไงบ้าง
ครับและก็เป็นฝ่าย
ซึ่งรัฐบาลกำลังฟังความคิดเห็นทุกฝ่ายอยู่
หน้าที่ ที่ต้อง
ตอนนี้มีทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและเห็นต่าง
เขามีหน้าที่ในการ
ก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับ
นะครับส่วนต่างๆแน่นอนที่สุด
นักข่าวถามว่าหลังจากที่
วินิจฉัยว่า
คุณสนธิยื่นหนังสือแล้วประเมินยังไงสถานการณ์จะ
นะครับ
รุนแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่า
คุณภูมิธรรมบอกไม่น่าจะรุนแรงเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะส่วนที่จะมีการประกาศลงถนนก็อย่าทำเพราะจะทำให้ประเทศเสียหายกระทบไปถึงภาคเศรษฐกิจที่กำลังฟื้นตัว
ก็ ต้องถาม กระทรวงการคลังสำนักงานรัฐมนตรีคลังท่านรองนายกพิชัยท่านมีข้อมูล
นะฮะ นี่นะฮะ ก็ลองดูนะฮะท่านผู้ชมครับยื่นตอน
เนื้อ
9:30 น
ละเอียดว่าท่านคำนึง
นะฮะตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะฮะ
นะครับก็
ยื่นแล้วหลังจากนี้สถานการณ์จะยังไงต่อไปเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ อันนี้เป็นภาพสดที่หน้ากพ.นะครับเพราะเข้าไปยื่นที่นั่นในเช้าวันนี้
เดี๋ยวจะมีใครมารับ
เดี๋ยวจะมีใครมารับ
ใช่ไหมฮะ
ใครจะมารับหนังสือ
นายกจะมาไหมนายกจะมารับไหม คุณอุ๊งอิ๊งจะมารับไหม
โอ้โหไม่มีทางเลย
โถถ้าคุณอุ๊งอิ๊งมารับนะผมว่าคุณลุงสนธิก็เมตตาเชื่อเถอะจริงๆนะ ถ้าผมเป็นกุญซือท่านนะผมบอกว่า ท่านนายกไปรับเลย
เออ
ไปรับเลยแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากท่านอย่าพูดอะไรเยอะนะตัวท่านนะอย่าพูดอะไรเยอะท่านไปรับอย่างเดียวแล้วฟังให้เขาพูด
อืมอืม
แล้วท่านก็อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ น่าสนใจค่ะเราจะพิจารณาอะไรแค่นี้
อืมอืม
ใช่ไหมมันก็ทำให้ทุกอย่างมันคลายลงแล้ว
อืม
ไปรับ
ไปรับด้วยตัวเองเลย
ใช่ ไปรับด้วยตัวเองแล้วก็รับไว้จากพิจารณาอะไรก็ว่าไปใช่ไหม คุณลุงสนธิแกก็ไม่ได้เป็นคนใจดำอะไรหรอก ไปฟังคุณลุงสนธิพูดซะไปฟังอาจารย์ปานเทพ ตอนนี้ยังทันนะถ้าจะไปรับนะ 9:30 อ่ะประสานไปก่อนเลย
ข้ามถนน <laughs>
คุณสนธิรอก่อนนายกให้เกียรติคุณสนธิจะมารับเอง
เออเออ
ปลื้มเลย
คอยแน่
คอยแน่นอนนะฮะ อย่าไปให้ใครก็ไม่รู้ อย่านะอย่าไปให้ณัฐวุฒินะ ณัฐวุฒิเป็นตัวแทนไปรับหน่อยไม่ได้
เดี๋ยวบานปลายนะ
พร้อมพงษ์ก็ไม่เอานะพร้อมพงษ์ไม่เอาพวกนี้ไม่เอาเลยนะ หรือเป็นคุณภูมิธรรมก็ได้
เออ
ใช่ไหม
ก็ยังดียังดี
คุณภูมิธรรมนี่แหละ ให้รู้สึกว่าคนยื่นเฮ้ยรัฐบาลให้ความสำคัญเว้ยใช่ไหมรัฐบาลไม่ได้หลบ
เออใช่ เออใช่
ให้ความสำคัญกับเรา
ใช่
พักกันครู่เดียวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนนะฮะยังเดินทางไปนะครับกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะครับที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่4นะฮะคึกคักมากท่านผู้ชมฮะก็อัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งประเทศจีนมาประดิษฐานที่ไทยนะครับ จนถึงวันที่14กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะครับ28กรกฎาคม2567และในโอกาสครบรอบ50ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างกันไทยกับจีนนะครับ ก็ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ ก็เมื่อวานนี้วันที่4นะฮะ มีโอ้โหไปกันเยอะมากนะฮะก็ขอให้ทุกคนนั้นแต่งกายสุภาพนะฮะแล้วก็ทำตามกฎกติกาในการเข้าไปกราบสักการะนะครับ ในวันที่ 31 ธันวาคมนะฮะจะมีกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีและกิจกรรมทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่วันที่1มกราคมที่นั่นด้วยฮะ นี่ ที่ท้องสนามหลวงนะครับ31ธันวาคมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
แล้วก็ เมื่อวานนี้นะฮะตอน 9 โมงเช้าที่สวนนงนุชพัทยานะครับ ประธานสวนนงนุชพัทยาคุณกำพลตันสัจจานะครับแล้วก็ผู้บริหารได้มีการนิมนต์พระครูเกษมกิติโสพลเจ้าคณะตำบลภูตาหลวงวัดสามัคคีบรรพตนะฮะได้มาประกอบพิธีรับขวัญน้องช้างนี่น้องช้างนะครับเขาทำขึ้นทุกครั้งที่มีการมีช้างตกลูกเพื่อเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ นะฮะเข้าสู่ปางช้างสวนนงนุชพัทยา นี่ โดยเมื่อวันที่1ธันวาคมนะครับตอนนั้นตี 3แม่ช้างพังแสงดาวตกลูกช้างเป็นเพศผู้สุขภาพดีเป็นช้างที่มีลักษณะดีนะครับเหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์ของช้างในสวนนงนุชต่อไป นี่นะฮะ มีลักษณะ หลังสูง นะตรงกลางลักษณะหลังสูงตรงกลางเล็กน้อยลาดไปทางหางอย่างสม่ำเสมอ ลักษณะของหลังเช่นนี้เขาเรียกว่าแปรก้านกล้วยถือกันว่าเป็นลักษณะของช้างที่ดีที่สุด ตั้งชื่อแล้วนะฮะชื่อพลายสุรพันธ์ นี่
ชื่ออย่างเข้มแข็ง
ก็ ใช่สันนิษฐานว่าลูกช้างที่มีลักษณะดีก็มาจากพลายนิ้งหน่องนะฮะซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ของปางช้างสวนนงนุชพัทยาอายุ27ปีมีลูกมาแล้วถึง27เชือก พลายสุรพันธ์นั้นถือเป็นช้างเชือกที่7สำหรับปีนี้นะครับ นี่แล้วก็ได้มีการจัดรับขวัญช้างก็มีนางรำมีโขลงช้าง30เชือกมีการพล้องมวงมาลัยสายสิญจน์ลงแป้งเจิมหน้าผากทั้งแม่ช้างแล้วก็ลูกช้างเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับนี่นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะมีทีมของสัตวแพทย์แล้วก็ควานช้างดูแลอย่างดี นี่เห็นไหมที่นี่เนี่ยเวลาช้างตกลูกเนี่ยเขาจะมีพิธีรับขวัญน้องช้างทุกครั้งนะฮะ โอ้ปีนี้ก็7เชือกแล้วนะ
ท่านผู้ชมฮะผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเอาเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ มี4คู่นะครับ มี4คู่ ฟูแล่มเสมอกับอาร์เซนอลไป1-1นะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ อิปสวิชแพ้บอร์นมัธไป1-2อิปสวิชนี่น่าสงสารมากเพราะว่านำมาตลอดจนกระทั่งนาทีที่87โดนตีเสมอแล้วก็โดนประตูชัยตอนทดเจ็บ
โอ้โห
โอ้โห